สวัสดีครับ Saranrom Coin FC นะครับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งรอบดึกนะครับ คลิปแบ่งปันเหรียญนะครับก็เหรียญเข้ามาค่อนข้างจะน้อยนะครับช่วงนี้เหรียญหลักๆเหรียญเด็ดๆก็คือจะจะมีคนจองก็คือจะส่งหลังไมค์หมดนะครับก็จะมีเหรียญย่อยๆมารีวิวแบ่งปันนะครับเผื่อว่าใครมีมุมหรือว่าใครที่ชอบแนวนี้ราคาเบาๆลองมารับชมดูนะครับคลิปนี้ไม่แน่ใจว่ากี่เหรียญนะครับเดี๋ยวมามาดูพร้อมกันเลยนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับก็จะพยายามไปเร็วๆนะครับใครที่ดูไม่ทันก็พยายามพยายามดูคลิปใครที่ฟังไม่ทันก็พยายามดูคลิปรีวิวเหรียญละกันนะครับจะได้ประกอบการพิจารณานะครับมาเริ่มกันเลยนะครับชุดนี้ชุดเหมานะครับมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับมีมีอ่าผมจะแพ็คใส่กล่องแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ก็เตรียมส่งพรุ่งนี้นะครับมีส่งทุกวันนะครับผมจะใส่กล่องแล้วก็จะส่งเป็น อี เอ็ม เอส แบบนี้ทั้งหมดนะครับอ่าค่าส่งห้าสิบบาทนะครับมาดูเหรียญอ่าชุดแรกกันก่อนแล้วกันนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวมานับกันดูว่าชุดนี้กี่เหรียญราคาเท่าไหร่คุ้มไหมนะครับ มีชุดนี้นะครับชุดแรกนะครับเป็นเหรียญสองบาทนะครับเหรียญสองบาทสิบเหรียญชุดนี้เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแกะจากถุงนะครับแกะจากถุงเลยนะครับอ่ามาดูมีมีเหรียญวาระอะไรกันบ้างนะครับเหรียญที่หนึ่งนะครับอันนี้ให้ดูเหรียญสองบาทก่อนนะครับอันนี้สภาพสวยทุกเหรียญนะครับเหรียญที่หนึ่งนะครับเหรียญที่สองเหรียญที่สามเหรียญที่สี่เหรียญที่ห้าเหรียญที่หก เหรียญที่เจ็ดอ่าเหรียญที่เจ็ดนะครับเหรียญที่แปดเหรียญที่เก้าอันนี้เป็นเหรียญสองบาทนะครับเหรียญที่สิบอ่าอันนี้สวยทุกเหรียญนะครับแกะจากถุงนะครับสิบเหรียญแล้วนะครับมีเหรียญอะไรอีกนะครับสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญนิกเกิลสิบบาทนะครับวาระนี้นะครับเป็นเหรียญใหญ่ใส่ตลับให้ด้วยนะครับสิบเอ็ด สิบสอง นะครับ เป็นเหรียญนิกเกิลสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ ใส่ตลับให้ด้วยนะครับ สิบสาม เป็นเหรียญนิกเกิลยี่สิบบาทนะครับ วาระนี้นะครับ อ่าใส่ตลับให้ด้วยนะครับสิบสามแล้ว อ่าสิบสี่ นะครับ สิบสี่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ สิบสี่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ สิบห้าก็เป็นเหรียญที่ระลึกเช่นเดียวกันนะครับ นะให้ไปสองเหรียญเลยนะครับ สิบสี่ สิบห้า นะครับ สิบหก ใส่เมาส์ด้วยนะครับสิบหก เป็นเหรียญสิบบาท สมเด็จย่านะครับสิบหก สิบเจ็ด เป็นเหรียญสิบบาทวาระนี้นะครับ อ่าสิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดเป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพร้อมเมาส์นะครับ หนึ่งบาทหลังวัดบล็อกธรรมดานะครับ สิบเก้า เป็นเหรียญ หนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับ ใส่เมาส์ให้ด้วยนะครับเมาส์ตรงรุ่นนะครับ อ่าเท่าไหร่แล้วลืมแล้วนะครับ <laughs> สิบ ห้าสิบหก สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านะครับอันนี้สิบเก้าเหรียญแล้วนะครับยังไม่หมดนะครับ ยังมีเหรียญหนึ่งบาทอีกนะครับ อ่ายังมีเหรียญหนึ่งบาทอีกนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ยังไม่หมดนะครับ สามสิบสอง อ่า สามสิบสอง เป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ มีขาแว่นด้วยนะครับ สามสิบสาม เป็นเหรียญหนึ่งบาท โปรยข้าวนะครับ สภาพอาจจะผ่านศึกมาเยอะนะครับ อ่า ลืมแล้วนะครับ เหรียญ <laughs> นับไปที่เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็มีเหรียญตัวติดนะครับ นี่นะครับ ดับเบิลยู เอช โอ หนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญเสด็จนิวัฒน์ให้ด้วยหนึ่งเหรียญนะครับ อ่า ทั้งหมดนะครับ ต้องนับใหม่แล้วนะครับ จะได้ จะได้ชัวร์นะครับ เหรียญสองบาท สิบเหรียญ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับ ทั้งหมดตามคลิปเลยนะครับ สามสิบห้า เหรียญ แบ่งปันในราคาทั้งหมดเลยนะครับ ห้าร้อย บาท มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ ผมมีชุดเดียวนะครับ ชุดที่นำมาแบ่งปันแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเหรียญของผมเนี่ย อยู่หลายที่นะครับ วันนี้เจอเหรียญอะไรก็จะพยายามมารวบรวมแล้วก็ ขายเหมาไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าขายทีละเหรียญอ่ะ คือมูลค่ามันไม่สูง มันไม่คุ้มค่าส่งนะครับ ทำแบบนี้ดีกว่านะครับ เผื่อว่าใครมีมุมหรือว่าสามารถไปต่อได้เก็บได้แบบนี้ก็ ก็ ก็ทักมาสั่งซื้อได้นะครับ การสั่งซื้อนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ เท่านั้น ไลน์ ไอ ดี ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ ไลน์ ไอ ดี Saranrom แปดแปดแปด นะครับ เน้นติดต่อมา ไลน์ นี้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการซื้อเหรียญ ส่วนใครที่อยากจะขายเหรียญก็มีอีกหลาย มีอีกสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ไลน์ แอด เจ็ดสามสี่ จี เอส เอส แอล เอฟ ก็ได้นะครับ อันนั้นส่ง ส่งรูปเหรียญมาได้นะครับ ใครที่ต้องการจะซื้อเหรียญติดต่อทางไลน์ที่ขึ้นในคลิปนี้นะครับ ชุดนี้ทั้งหมด สามสิบห้า เหรียญมีชุดเดียว ราคา ห้าร้อย บาทนะครับ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ ใส่กล่องส่ง อี เอ็ม เอส แบบนี้นะครับ ก็มีชุดเดียวนะครับ